สวัสดีค่ะ มาหว่านข้าวกันจ้ะ หว่านข้าวแบบน้ำนะคะ โดรนยังอยู่ไกลอยู่นะคะ โอ้มือสั่นแท้ นี่นะคะ ถังหนึ่งนี่ไปกลับกี่รอบ สอง สองนะคะ นี่ก็ สาม หมดข้าวหมดเหรอ อ๋อทำไมข้าวหมดเร็วแท้ ไปเติมข้าว ใส่เขาใส่ไม่เสมอกันเหรอ เดี๋ยวต้องไปถามว่า เออ ไร่หนึ่งใช้กี่ กี่ลูก นั่งตรงนี้กัน บรรยาบรรยากาศมืดครึ้ม เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบน ต้องมาร้องไห้เพราะใคร หรือฟ้าสงสาร คนอย่างฉันถูกหลอกเลื่อยไป ถูกเขาลวงเขาลวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง เสียงฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งมาลดตัว ลดหัวใจฉันจนชา ฉันคนผิดหวัง มีเคราะห์กรรมไร้วาสนา เขาเลยไม่รักไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉันต้องตรม เหนื่อย ฉัน มันคนซื่อ ไปทางนู้นอีกแล้ว ไม่เคยฝึงปือ ในเรื่องความรัก เพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยได้ร้องเพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมาอกหัก ไปไหนแล้วโดน ไม่รู้จะดามอย่างไร อ้าวมาจุดนี้ใหม่ เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉันพบเธอ ฉันคงผิดหวังมีข้อกรรมไรวาสนา เขาเลยไม่รักไม่ยอมพูดจา หลอกลวงให้ฉันต้อง ตรม ลองข้ามไปข้ามมานะคะ ฉัน มันคนซื่อ แม้ตึกสีส้มนี่มันติดดีแท้ ไม่เคยฝึงปรือ ในเรื่องความรัก ไปเติมข้าวก่อนนะคะ เพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยได้ร้องเพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมาอกหัก ไม่รู้จะดามอย่างไร วันนี้เหนื่อยเมื่อวานแบบเหนื่อยสุดๆเลย วันนี้เลยแบบ หอบ หอบหอบ หอบหอบนี่ โอ้ย จุดดูฟ้าปุ๊กชอบฟ้าที่มันเป็นแบบสีฟ้าฟ้าแล้วมีก้อนเมฆขาวๆสลับกันไปสลับกันมาปุ๊กว่ามันสวย แต่อันนี้นะคะ มืดตื้อนี่พระอาทิตย์ อยู่ไหนเอ่ยโอ้ยมองไม่เห็นเลย แหนในนาเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าวกว่าจะโตแหนก็ตาย พอแหนตายเสร็จ ขี้แดดขึ้นมาปื๊ด เลยนะคะ มาแล้วมาแล้ว มายังมายัง นี่พ่อก็ฝังท่อน้ำก็จะมาออกตรงนี้นะคะ น้ำก็จะมาออกตรงนี้ไปที่ นู่นลงไปล่อง มีร่องน้ำ มาแล้ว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  ฝนตกหรือเปล่าเนาะอย่าเพิ่งตกเลยให้หว่านข้าวเสร็จก่อน มาแล้วมาแล้ว เครื่องบินเครื่องบินเกินเครื่องบินมา เกินเครื่องบินมา หว่านครับหว่านในนานะครับอย่าหว่านข้างบนนะครับข้างบน ข้างบนตรงต้นกล้วยนะอย่าหว่านนะครับ ข้าวมันกระเด็นขึ้นมาบนข้างบนเลยนะครับ ออกไปครับโอ้โห ลงอย่างสวยเลยครับ ข้าวนะครับเม็ดข้าวลงอย่างสวยมันน่าจะเสมอกันนะคะ เสมอไหมเอากลับมาค่ะกลับมาค่ะ กลับมานะคะกลับมานะคะ อ้าว มาจ้ามาจ้ามาจ้า อีกสามวันหรือสี่วันก็ฉีดยาอีกนะคะ หมุนครับหมุนหมุน วานนั่นลงน้ำ ตุบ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 เลย อ้าว อันนี้เราก็มาดูผู้จัดการนะคะ ผู้จัดการอยู่นี่นะคะ มาแล้ว มาแล้วนะครับ อ้าวไปจ้า เบาๆจ้าเบาๆจ้าที่คะนาคันต้นกล้วยไม่ต้องหว่านนะจ้า จ้า ลงไปจ้า สวยมากจ้า เดี๋ยวนะกลับนะคะกลับ ถังหนึ่งปุ๊กลืมนับน่าจะหกรอบมั้งไปกลับ หกรอบ เอามาจ้ะมาจ้ะมาจ้ามาจ้ามาจ้า มาแล้วจ้า ไปเติมจ้ะไปเติมไปเติมเอาหมุนค่ะเอาหมุนค่ะหมุนโชว์จ้าไปเติมข้าวจ้า ค่ะไปเติมข้าวก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ